สวัสดีค่ะ ประภาวรรณ ไกรวงศ์บวรค่ะ จากการที่ได้เข้าเรียนในเรื่องสามเหลี่ยมสุขภาพทำให้เข้าใจในปัญหาทำให้เกิดโรคได้ดีขึ้นและมีความรู้มากขึ้น สุขภาพของคนเราจะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของการรับประทานอาหาร ระบบเลือดและหลอดเลือดเป็นระบบอวัยวะซึ่งให้เลือดไหลเวียนและส่งอาหารเพื่อไปหล่อเลี้ยงและต่อสู้กับโรคที่เกิดขึ้น กับร่างกายของคนเราทุกเพศทุกวัยนะ การที่คนเราจะมีสุขภาพที่ดีเราต้องเริ่มต้นดูแลตั้งแต่เด็กๆมา เพราะถ้าเด็กมีสุขภาพที่ดีก็จะมีชีวิตที่สดใสมีการเรียนรู้ที่ดี ในอดีตคนเราเริ่มแก่เมื่ออายุ 25 ปีขึ้นไป แต่ในปัจจุบันเริ่มต้นที่อายุ 16 ปี ซึ่งก็น่าตกใจนะคะ สาเหตุก็มาจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องและไม่ครบหมู่นั่นเองนะคะ 3 หมู่ 3 กลุ่มหลักของอาหารที่ร่างกายของเราต้องการก็คือโปรตีน เสริมสร้างและซ่อมแซมไขมันต้องการไขมันดีโอเมก้า 3 แป้งและน้ำตาล ซึ่งร่างกายของเราต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้นะคะ เราต้องได้รับ แต่น้อยและได้รับโปรตีนที่มากที่สุดนะคะ และกลุ่มที่เราได้รับน้อยที่สุดก็คือวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ซึ่งเราได้จากผักและผลไม้ เมื่อร่างกายของคนเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเราก็ต้องเสริมอาหารเข้าไปนะคะ การที่เรารับประทานอาหาร รับประทานแป้งและน้ำตาลมากเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายนะคะ และทำให้ร่างกายของเราเสื่อมเร็วนะคะ ทำให้เกิดโรคทำให้ ถูกอนุมูลอิสระโจมตีนะคะถูกอนุมูลอิสระโจมตีในร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราแก่ชราคือร่างกายของเราแก่ก่อนวัย และเสื่อมก่อนวัยนะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างของเลือดนะคะ โครงสร้างของเส้นเลือด เส้นเลือดเรามีคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนช่วยคงความยืดหยุ่นให้กับเส้นเลือดของเรานะคะ มี ไขมันนะคะ ในเส้นเลือดของเรามีไขมัน แล้วก็มีอีลาสตินนะคะ มีโปรตีนนะคะ เส้นเลือดของเรามีโปรตีนนะคะ แล้วก็ มีเซลล์สร้างอิลาสตินและคอลลาเจนนะคะ เส้นเลือดที่แข็งแรงจะมีความยืดหยุ่นที่ดีนะคะ ทีนี้ปัญหาของเส้นเลือดเรามาจากที่เรารับประทานน้ำตาลนะคะ น้ำตาล แล้วก็มีอนุมูลอิสระ และเรากินโอเมก้ามาก กินโอเมก้า 6 นะคะ จะทำให้เป็นสาเหตุของไขมันอุดตันนะคะ ไขมันอุดตันก็มาจากการที่ คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นะคะ แล้วก็จะมีปัญหาและมีไขมันเกาะติดผนังหลอดเลือดนะ เกิดลิ่มเลือด จะมีปัญหาถึงสมองส่งผลให้เกิดสโตรกนะคะ จากเส้นเลือดตีบและเส้นเลือดแตกนะคะ สมองขาดเลือดขาดออกซิเจนนะคะ ลิ่มเลือดทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดในสมองตีบและหลอดเลือดในสมองแตกนะคะ ส่งผลถึงหัวใจ ให้หัวใจขาดเลือด เกิดจากหลอดเลือดอุดตัน และกล้ามเนื้อหัวใจตาย ขาดเลือดมาเลี้ยงทำให้หัวใจวายเฉียบพลันนะคะ และนอกจากนี้นะคะ การรับประทานมาก น้ำตาล แป้งในน้ำตาลมากจะส่งผลทำให้เกิดเบาหวาน ซึ่งส่งผลต่อไตนะคะ ถ้าน้ำตาลในเลือดสูงจะทำให้เส้นเลือดไตเนี่ย อุดตัน เส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแคบลงนะคะ หากเป็นนานๆจะทำให้ เกิดไตวายได้นะคะ น้ำตาลในเลือดสูงจะทำลายเส้นเลือดต่างๆ ทั่วร่างกายของเรานะคะ ทำให้เกิด เบาหวานขึ้นตาหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ สังเกตได้ยังไงนะคะว่าเบาหวานขึ้นตา เราจะมองเห็น เป็นจุดหรือเป็นเงาคล้ายหยากไย่ในดวงตานะคะลอยไปลอยมาอยู่ในดวงตาของเรานะคะ มองเห็นภาพบิดเบี้ยวแยกสีได้ยากเห็นภาพมืดบ่อยครั้งนะคะนอกจากนี้ยังส่งผลถึงผิวหนังของเราด้วยทำให้ผิวหนังเกิดริ้วรอยหยาบกร้านชาปลายมือปลายเท้าเลือดไหลเวียนส่งอาหารให้ผิวหนังลดลงนะคะผิวที่อ่อนเยาว์จะมีเอราตินมีคอลลาเจนและมีกรดไฮยาลูโรนิกแอซิด ซึ่งทางบริษัทซึ่งเรามี อาหารนะคะมีอาหารที่เสริม ให้ไปดูแลเพื่อให้สุขภาพของเราที่ดีมีมากมายในบริษัทของเรานะคะคือ โอเมก้า3 โอเมก้า3คอลลาเจนนะคะเอ็นโปร นะคะเวจจี้แล้วก็กาแฟนะคะสวัสดีค่ะ